เรียกว่าไป รักษาฟันนะ ก็พอดีได้ไปคุยกันในฐานะเป็นท่านจิตแพทย์ ก็ถาม ปัญหาต่างๆเพราะว่าใน อำเภอเด่นชัยแพร่ของเรามี 6-7 อำเภออำเภอเด่นชัย มีสถิติคนฆ่าตัวตาย สูงกว่าทุกอำเภอว่านั้น ซึ่งเป็น สถิติที่น่า วิตกมาก เพราะว่ามัน เป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราเพราะได้เห็นถึงว่าการ ดำรงชีวิตด้วยความเร่งรีบ แล้วก็เป็นอำเภอที่อยู่ใกล้ป่าใกล้เขาเนี่ยการทำมา หากินอะไรต่างๆ เพราะนั้นก็เลยว่าเราจะต้อง ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าการทำมาหากิน ที่ แข่งขัน แล้วก็มี คนเป็นหนี้แทบทุกครัวเรือน เพราะอะไรเพราะว่ามีการแข่งขันมีการ ต่อสู้กันนะทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่า พระของเราที่ทำงานทางด้าน เป็นที่ปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยมีน้อยที่สุด ตามวัดต่างๆที่เราเห็นก็มีแต่เจ้าสำนักในการเป็น สอนให้แก้ปัญหาด้วยวิธีผีวิธีพราหมณ์ วิธีหมอดูหมอเดาวิธีต่อเคราะห์เสาะเดาะโชคอะไรเนี่ย มันเป็นวิธีที่ไม่ใช่ได้แก้ปัญหาต้นเหตุ คนก็แก้ปัญหาไม่ได้ก็หันไปหาอบายมุข หันไปหาเหล้ายาหันไปหา สิ่งเสพติดทั้งหลายจนในที่สุดก็ไปติดเหล้าติดยาสิ่งเสพติดแล้วเกิดเป็นโรคจิตวิปริตปีดป่วงแล้วก็นำไปสู่การ ฆ่าตัวตายในที่สุดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราก็ จะทำอย่างไรต้องช่วยกันแผ่เมตตา เพราะการที่เราได้มา ศึกษาปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้มาป้องกันตัวเองนะ เพราะว่าภัยพิบัติต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้เราต้อง ได้รับทุกข์อันเกิดจากการทำมาหากินเนี่ยรุนแรงมากปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ทำให้ มีปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นนะแล้วเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรค เรียกว่าโรคเอดส์โรคอะไรตามมาเยอะแยะมากมายตามที่เคส ดังนั้นเองการที่เรามาเข้าวัดฟังธรรมเนี่ยมันเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาตั้งแต่ต้น คือปัญหาเกิดที่ใจนะ เมื่อเราจัดการเรื่องใจได้ปัญหามันก็ลดลงไปเรื่อยๆเพราะใจมันไม่คิด ปัญหาต่างๆมันเกิดจากการคิด ถ้าหากว่าไม่คิดมันก็ไม่เกิดปัญหาเป็นหนี้เป็นแสนพันล้านเนี่ย เราก็ไม่ได้คิด เราก็ทำมาหากินไปหาได้เท่าไหร่ก็จ่ายไปนั้นหา มากจ่ายมากหาน้อยจ่ายน้อยไปตามเรื่อง ถ้าหากว่าเราหาได้เท่านี้เราจะคิดให้มันได้เท่านี้มันเป็นไปไม่ได้ และขณะเดียวกันเราก็มาลด ความต้องการความอยากของเราลง นะมาลดความอยากลงเพราะความอยากนั้นทำให้เราทำอะไรมันเกินกำลังเมื่อเกินกำลังแล้วทำให้เป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์ก็ต้องหาทางออกเมื่อต้องหาทางออกไม่ถูกก็ทำให้เป็นทุกข์มากเข้าไปอีก อันนี้คือเราจะต้อง เห็นใจนะว่าคนของเราเป็นทุกข์มาก และการทำบุญทำทานก็ไม่ได้เน้นเพื่อให้เกิดปัญญานะเน้นให้เกิด เขาเรียกว่าเอาบุญ ไปแลกบาปหมายความว่าทำบุญแล้วอยากจะได้ถูกหวยรวยโปอยากจะได้โชคได้ลาภอยากจะได้ อะไรที่มันเป็นการตอบสนองแบบวัตถุ ซึ่งเป้าหมายของการทำบุญไม่ใช่อย่างนั้น เป้าหมายของการทำบุญเพื่อให้เกิดปัญญา เพราะปัญญานั้นมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์มหาศาล เพราะว่าเมื่อเกิดปัญญาเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ถ้าเราจะแก้ปัญหาด้วยเงินมันแก้ไม่จบแก้เราจะมีเงินเป็นแสนเป็น กี่หมื่นกี่ล้านก็ไม่จบแต่ถ้าเรามีปัญญาแก้ปัญหาจบแล้วมันไม่ต้องใช้เงินเนี่ยเพราะปัญญามันมีค่ายิ่งกว่าเงินทอง ท่านั้นมา ปฏิบัติมาวัดมาศึกษามาทำบุญเพื่อให้เกิดปัญญาคือได้อริยทรัพย์ สมมุติว่าเราแทนที่เราจะได้สัก100 บาทเราได้100,000 บาทเนี่ย ถ้าเป็น โภคทรัพย์เนี่ยเราได้แค่100 บาทแต่ถ้าเป็นอริยทรัพย์เนี่ยมันได้เป็นแสนบาททำไมไม่เอา นะแต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าเรา เห็นแต่สิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งที่เป็นนามธรรมมองไม่เห็น ดังนั้นการมา ทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมเนี่ยเพื่อให้เห็นสิ่งที่เป็น บุญที่เป็นนามธรรม เงินที่เป็นนามธรรม นะ โชคลาภที่เป็นนามธรรม โชคลาภที่เป็นนามธรรมก็คือแสงสว่างทางปัญญา ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างอะไร ปัญหาแก้ไขปัญหาทุกอย่างแก้ที่ไหนปัญหามันเกิดที่ไหน ก็เกิดที่ใจก็แก้ที่ใจปัญหาร้อยอันพันอย่าง เราแก้ที่ใจจบมันก็จือจบเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราที่แก้ใจไม่ได้เนี่ยปัญหาอันเดียวก็แก้ไม่ตก แต่ถ้าแก้ใจได้เนี่ยปัญหาร้อยอันพันอันก็แก้จบ เพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นที่ใจ และใจ ที่เกิดปัญหาเกิดความคิด ก็จัดการกับความคิดออกไปเท่านั้นเองนะ อันนี้เรื่องแรกที่พระหมอท่านปรึกษามาก็เห็นประเด็นว่าโอ้เรา ทำบุญเราเอาบาปเป็นอย่างนี้เองนะทำบุญไม่เอาปัญญาปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งสูงสุด เราไปอยู่วัดไหนทำให้เกิดปัญญาเพิ่มขึ้นทำให้เกิดสติเพิ่มขึ้น เราก็ควรจะอยู่ไปเรื่อยๆเราไปอยู่ไปไหนวัดไหนสำนักไหนสติปัญญาเราไม่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมปัญหาทางด้านจิตใจไม่ลดลง มันก็ไม่ได้เกิดปัญญา เราก็ไม่เสียเวลาด้วยนะ ทีนี้วิธีจะทำให้เกิดปัญญาทำอย่างไร พระท่านถามปัญหาที่สอง ว่า เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ต้องการง่วงทำไมมันเกิดง่วงเราไม่ต้องการเบื่อทำไมมันเกิดเบื่อ เราไม่ต้องการคิดทำไมมันเกิดคิดเราไม่ต้องการ ขี้เกียจทำไมมันเกิดขี้เกียจขึ้นมา ก็เลยบอกว่า ถ้าเรา หายใจเข้าไม่ต้องการหายใจออกเนี่ยได้ไหม ถ้าเราต้องการกินแต่อาหารไม่ต้องการถ่ายเนี่ยเป็นไปได้ไหม เราต้องการแต่แสงสว่างไม่ต้องการมืดเนี่ยเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ เหมือนกันในเมื่อเรามี อยากมีตัวรู้ถ้าไม่อยากให้มีตัวหลงเนี่ยเป็นไปได้ไหม เราอยากจะมีแต่ขยันไม่ให้เกิดขี้เกียจเนี่ยเป็นไปได้ไหม เราไม่แต่การตื่นไม่ต้องการเกิดง่วงเนี่ยเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้มันมาด้วยกันแต่ทีนี้จะทำอย่างไร ให้อัตรามันเกิดเท่าๆกัน ไฟเราต้องการแต่ขั้วบวกเราไม่ต้องการขั้วลบเนี่ยเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ ถ้ามีไฟแต่มีแต่ขั้วบวกแสงสว่างก็ไม่เกิดมีแต่ขั้วลบแสงสว่างก็ไม่เกิดเพราะความแสงสว่างเนี่ยมันเกิดเพราะขั้วบวกขั้วลบมันเท่ากัน ถ้าขั้วใดขั้วหนึ่งมากกว่ากันไฟก็ไม่สว่างอีก เนี่ยมาก็มาอ๋อใน ชีวิตประจำวันของเรานะ มันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราถ้าเราสำรวมนะเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายของเรา สิ่งที่มากระทบมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันยังไม่ทันกระทบเราเอาตาไปหามัน มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนั้นเอง เราไม่ทันมันนะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันไปกระทบ มันเกิดความอยาก อยากจะได้ยินอยากจะดูอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะคิด นะพอเราสำรวมไม่ได้อย่างนี้เราก็ไปโทษสิ่งที่มากระทบแต่เราไม่โทษความอยากที่เราอยากเห็น น่าคิดไหม <laughs> เราไม่ได้โทษความอยากของเราที่เราอยากจะเห็นที่อยากจะได้ยินอยากจะรู้ แต่เราไม่ได้โทษตรงนี้แต่เราไปโทษสิ่งที่เราเห็นเราได้ยินเรารู้ว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งตรงนี้เราไม่ทันเพราะอะไรเพราะ ตัวความเพียรเรายังอ่อนไป นะความเพียรเราต้องแม้เราจะรู้เป็นอย่างดีว่าทุกอย่างต้องสมดุลกันมีรู้มันต้องมีหลง มา แก้มีหลงต้องมีรู้มาแก้มีมืดมีต้องมีสว่างมาแก้มีร้อนก็ต้องมีเย็นมาแก้มีทุกข์ก็มีความไม่ทุกข์มาแก้ มันแก้กันมันมีเราต้องแก้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ทีนี้หมอก็บอกเอ๊ะเราจะต้องตามแก้กันนี้เรื่อยไป เมื่อไหร่มันจะจบล่ะ ก็ถามว่า คนขับรถเนี่ย เขาจะต้องฝึกขับตลอดไปไหม ต้องฝึกขับอย่างนี้ตลอดไปไหม ไม่วันหนึ่งมันชำนาญแล้วเราไม่ต้องได้ยากแล้วทีนี้พอขึ้นนั่งตีนมันไปเองมือไปเองโดยอัตโนมัติเราฝึกจนกระทั่งว่าการรู้เกิดรู้ดับ รู้เข้ารู้ออก รู้ตัวรู้กับตัวไม่รู้เนี่ยมันเกิดแล้วมันดับของมันเองเนี่ยมันจัดการกันเองโดยที่เราไม่ต้องไปจัดการตรงนั้นจนกว่ามันจะเกิดเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์ที่แปลว่าความจริงสูงสุดคืออะไรคือมันเกิดความชำนิชำนาญ คนไหนเข้าถึงความชำนิชำนาญในวิชาชีพอันใดคนนั้นถือว่าเข้าสู่ยอดวิชา เข้าสู่ยอดวิชาไหนคนนั้นก็ทำมาหากินกับวิชานั้นเขาก็มีอาชีพในเรื่องนั้น นะ อาศัยทำมาหากินกับเรื่องนั้นเพราะนั้น สุดยอดวิชาของวัตถุคือทำให้เราได้โภคทรัพย์ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ ทีนี้สุดยอดของทางด้านนามธรรมก็คือมีความชำนิชำนาญในการ รู้เท่าทันการเกิดและการดับ จนกระทั่งว่าจิตของเราไม่มีทุกข์เพราะเห็น เพราะรู้ เพราะตัวเห็นตัวรู้นั้นเป็นตัว อันเดียวที่ เกิดจากความสมดุลระหว่างการเกิดและการดับ เราจึงเรียกว่ารู้ เพราะมีการเกิด เห็นการเกิดการดับสมดุลกันปั๊บกลายเป็นตัวรู้ทันทีเพราะฉะนั้นตัวรู้นี้เกิดตลอดเวลาเมื่อ รู้เท่าทัน ทั้งสองอย่างทั้งการเกิดและการดับ ถ้าหากว่าเป็นกายมีการหยุดและการเคลื่อน เรา รู้หยุด กับรู้เคลื่อนในอัตราส่วนเท่าๆกัน ถ้าไปรู้หยุดมากกว่าเคลื่อนหรือไปรู้เคลื่อนมากกว่าหยุดไม่เท่ากันนะ ตรงนี้จะเกิดการขาดนะ ดังนั้นเวลาพระพุทธเจ้าตรัสใน ธรรมจักรเนี่ยท่านให้ละสองอย่างละในส่วนขาดและส่วนเกิน อามาก็ บอกให้ดู ส่วนที่เป็นรูปธรรม สมมติว่าเอาละ รางรถไฟเนี่ยเขาบอกว่า มันจะต้องห่างเท่ากับล้อของมัน ถ้าล้อรถไฟมันห่างกัน1 เมตรเนี่ย ถ้ารางรถไฟห่างกัน1 เมตร เศษ1 เมตรกว่าเนี่ย รถเป็นไงวิ่งได้ไหม หรือถ้ารางรถไฟมันหดกนก็เข้า ต่ำกว่า1 เมตรเนี่ยรถวิ่งได้ไหม มันไม่ได้เลย นะมันจะต้อง ขนานกันเงี้ยตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่หัวลำโพงยันเชียงใหม่เลยนะมันจะต้องเท่ากัน1 เมตรโดยตลอดถ้าส่วนใดส่วน ตรงไหนตรงหนึ่งมันเกิดขยายกันนิดเดียวไปไง รถตกรางหรือตรงไหนตรงหนึ่งมันหดเข้ากัน ก็ตกรางไปไม่ถึงเหมือนกัน ดังนั้นเหมือนกันการเกิดและการดับต้องขนานคู่กันไปอย่างนี้ตลอด แต่ถ้าเกิด คู่ขนานของการเกิดดับมันขยับเข้าหากันนิดเดียวไปไง จิตมันก็ตกไปสู่อดีตพอห่างจากกัน จิตมันก็ตกไปสู่อนาคตทันทีเลย ห่างจากกันปั๊บจิตไปอนาคตขยับทีก็กัดจิตไปสู่อดีต พอขยับพอเท่ากันปั๊บสมดุลกันปั๊บจิตเป็นอะไรปัจจุบันพอปัจจุบันถ้าหากว่ารางรถไฟเสมอกันตลอดแนว1 เมตรตลอดรถไฟเป็นไงวิ่งได้ไหม วิ่งได้ถ้าจิตของเราตามรู้การเกิดดับการเคลื่อนไหวอย่างเสมอต้นเสมอปลายตลอดจิตเราวิ่งตลอดไหม จิตเราก้าวหน้าตลอด คำว่าจิตก้าวหน้าไม่ได้เหมือนจิตคิดนะแต่จิตตกจากปัจจุบัน เหมือนรถไฟตกราง วิ่งไม่ได้ ไปข้างหน้าไม่ได้ โอ้เห็นภาพชัดนะทีนี้ในรูปธรรมทำไมเราเข้าใจได้ง่ายแต่ทำไมนามธรรมมันถึงทำยาก นี่คือ ถ้าเราไม่มีหูทิพตาทิพย์นะถ้าเราฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดหูทิพตาทิพย์ หูทิพตาทิพย์คือเกิดปัญญาปัญญาจักษุ หูทิพตาทิพย์เกิดเห็นอาการของจิตจะทำไงให้มัน เราจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินให้รู้ ถ้าหากว่าเราจะไปรู้ตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยทันไหม เราจะไปรู้ตอนที่มันง่วงแล้วให้มันรู้ง่วงเนี่ยทันไหม รู้เท่าไหร่มันก็ง่วงอยู่ดีเพราะอะไรเพราะมันต้องรู้ก่อนหน้านั้น สมมุติว่าเอาละวันนี้เราจะใช้เงิน100,000 บาทเรารีบไป